เปลี่ยนผู้ติดตามเป็นรายได้ตลอดชีวิตทุกแพลตฟอร์มของท่าน วันเดียวเท่านั้น ใครอยากใกล้ชิดผู้สร้างระบบเทรด ใครบ้าง อยากหลบ loss ให้เก่งขึ้น มารับกุญแจปลดล็อกความสำเร็จนักเทรดกัน การปรากฏตัวครั้งแรกในปีนี้ โค้ชธานอส ผู้สร้างระบบซิกแซกพูดคุย เรียนรู้ ฟังวิธีคิดดีๆสำหรับมือใหม่และมือเก่า ใครก็ตามที่ไปต่อในการสร้างเส้นทางนักเทรดเงินล้าน และมีน้องณเดชน์ร่วมแจมด้วย ประ19ดนกรอบ มีโปรพิเศษมาก ๆ ที่ไม่เคยมีมาก่อนตั้งแต่ซิกแซกเปิดมา 5 ปี รู้พร้อมกันในวันนั้นจำนวนจำกัด หมดแล้วหมดเลยห้ามพลาด พิเศษเฉพาะวันนี้ ครั้งแรกและครั้งเดียว ล็อกเวลาด่วน เสาร์ที่ 30 สิงหาคม 2568 นี้ เวลา 13 นาฬิกาถึง 14 นาฬิกา ผ่านซูม ลงทะเบียนรับสิทธิ์ เข้าร่วมได้จากแอดมินกลุ่ม